เอโอ what's up ทุกคนนะครับ ต้องขอพูดไว้ก่อนนะว่าทั้งหมดที่คุณจะเห็นต่อจากเนี้ยมาจากความคิดเห็นส่วนตัวและประสบการณ์นะครับ ซึ่งก็มีปัจจัยนะครับที่ผมไม่เหมือนกับคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครอาวุธหรือ artifact นะครับก็ถ้าเข้าใจประมาณนี้ก็ไปรับชมกันต่อเลยครับ lauma สื่อเวทธาตุไม้ที่เน้นการทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับมะเฟือง ที่เรียกได้ว่าจะเปลี่ยนมะเฟืองธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นลูน่าบูมซึ่งลูน่าบูมเนี่ยก็คือปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับไม้และน้ำเนี่ยแต่จะเป็นรูปแบบใหม่ที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ โดยที่ mechanic ของตัวละครนะฮะโดยคร่าวๆนะก็จะมีการโจมตีปกติที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ตีและแปะท่าแล้วก็มีการโจมตีปกติที่เป็นรูปแบบของการชาร์จตี ที่จะเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นกวางหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็จะใช้ stamina ในการเคลื่อนที่ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง โดย skill ธาตุของตัวละครตัวนี้ก็จะมีอยู่สองโหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดแตะหรือโหมดกดค้างเนี่ย โดยที่โหมดแตะกับโหมดกดค้างเนี่ยจะมีผลสองอย่างที่มันคล้ายๆกัน ก็คือการลดต้านทานไม้และน้ำเนี่ย เป็นเวลาสิบวิ โดยที่เอฟเฟกต์เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการสร้าง damage ให้กับศัตรูนะ โดยที่การสร้าง damage เนี่ยก็จะเป็นการที่นับเวลาใหม่ เรียกได้ว่า uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว โดยรูปแบบของการกดแตะเนี่ยก็จะไม่มีอะไรนะครับ การกดแตะกับกดค้างเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย เวลาหลังจากที่กดเนี่ยก็จะเป็นการสร้างวงรอบตัว หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำ damage ไม้ต่อเนื่องนะครับ แต่โดยการกดค้างเนี่ยก็จะมีรูปแบบพิเศษนะครับ เมื่อกดค้างเนี่ยก็จะกิน stack ที่เรียกว่าหยาดพฤกษานะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายที่เรียกว่าลูน่าบูมเอง โดยความเสียหายของลูน่าบูมเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบพิเศษนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้หยาดพฤกษาเนี่ยเราเอาได้มาจากอะไร ซึ่งหยาดพฤกษาเนี่ยเราก็ได้มาจากที่มีปฏิกิริยาลูน่าบูมเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โดยจะสูงสุดได้ที่สาม stack นั่นเอง ในส่วนของ skill ธาตุก็มีประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น ulti นะ เมื่อหลังจากที่เรากดเนี่ยก็จะเป็นการที่จะมี buff พิเศษนะครับ โดยจะ buff ตรงนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายให้กับมะเฟืองต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูม ไฮเปอร์บูมหรือเบอร์เจียนนั่นเองนะครับ โดยจะอิงจากชำนาญธาตุของตัว lauma นั่นเองนะครับ ในส่วนเนี่ยก็จะเป็นการที่พูดถึง mechanic พิเศษของตัว Nod-Krai นั่นเองนะครับ ซึ่ง mechanic พิเศษของตัว Nod-Krai ที่เรียกว่าลัคนาจันทร์นั่นเอง โดยของตัว ของ lauma เนี่ยก็จะมีได้อยู่สองแบบนะครับ ก็คือเป็น ลัคนาจันทร์นะครับที่เรียกว่าแย้มแสงนะครับ แล้วก็จรัสแสงนั่นเอง โดยแย้มแสงและก็จรัสแสงเนี่ยก็จะมีผลที่มันแตกต่างกันนะครับ ซึ่งตัว mechanic ตรงเนี้ยก็จะอาจจะมีทั้งตัวละครหรืออาวุธหรือ artifact ก็ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นอื่นๆนะที่เกี่ยวกับลัคนาจันทร์นั่นเอง ซึ่งเอฟเฟกต์ของลัคนาจันทร์เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของมันจะเป็น buff พิเศษนะครับ เหมือนเหมือนแบบเราไปกดหน้าดูตัวจัดตอนจัดทีมอ่ะ มันจะขึ้นตรงเมนูตรงนี้เวลาเราใส่ Nod-Krai ลงไปนะครับ ก็จะมี buff แย้มแสงและก็จรัสแสงเอง โดย buff แย้มแสงเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือการใส่ตัวน็อตคาหนึ่งตัวนะ มันก็แค่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้ผลของมัน trigger นั่นเอง ผลของแบบเงื่อนไขต่างๆเนี่ยของการที่มันต้องการอะไรเงี้ย การต้องการลัคนาจันทร์อะไรเงี้ย มันให้ทำงานนั่นเอง แต่ในส่วนของจรัสแสงเนี่ยที่การมีการใส่เป็นน็อตคายสองตัวขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีผลดังนี้นั่นเองนะครับ เป็น buff พิเศษนะ สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือ buff ก็คือจะให้โบนัสเกี่ยวกับปฏิกิริยาจันทราเนี่ยได้สูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ โดยขึ้นอยู่กับธาตุของตัวละครนั้นๆนะครับ ธาตุไฟ ไฟฟ้า น้ำแข็งเนี่ยจะต้องทำ เอ ที เค สูงสุดอยู่ที่ สี่พัน เนี่ยก็จะได้ buff เต็มๆนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นธาตุน้ำเนี่ยก็ทำ เอช พี ที่ หกหมื่น ธาตุหินเนี่ยทำป้องกันที่ สามพันหกร้อย ธาตุลมเนี่ยทำ อี เอ็ม อยู่ที่หนึ่ง ธาตุลมและธาตุไม้เนี่ยทำ อี เอ็ม อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์เต็มๆเนี่ย ซึ่งเอฟเฟกต์ที่มันทำงานเต็มๆเนี่ยที่ จะเห็นได้ว่า stat มันค่อนข้างสูง เรียกได้ว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งก็เรามองว่ามันเป็นเรื่องรองมากกว่านะครับ ที่มันเป็นเอฟเฟกต์ของลัคนาจันทร์เนี่ย ซึ่งผลต่างๆเนี่ยมันจะมีผลแค่ปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับจันทราเอง ซึ่งก็ถ้าเป็นอื่นๆเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ กลับมาที่ในส่วนของตัว lauma ในก่อนนะครับ ซึ่งตัว lauma เนี่ยก็มีเงื่อนไขตรงนี้เช่นกันนะครับ โดยเอฟเฟกต์ลัคนาจันทร์เนี่ยของ lauma ก็มีประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรากด skill ธาตุเนี่ย ยี่สิบ วินะครับ ก็จะทำให้เอฟเฟกต์เสริมเนี่ย แต่ว่าในส่วนของตัว lauma เนี่ย ลัคนาจันทร์ของตัว lauma เนี่ยจะส่งผลได้แค่อย่างใดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นถ้าเกิดเป็นแย้มแสงเนี่ยก็คือมี lauma ตัวเดียวนะครับ ก็จะทำให้ปฏิกิริยา งอกเงยนะครับ หรือว่า Hyper Bloom เนี่ยก็คือก็คือเป็นเป็นตัว ลูน่าบูมหรือว่า Hyper Bloom หรือว่าเบ่งบานก็คือเบอร์เจียนนั่นเองนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ปฏิกิริยาที่เกิดจากมะเฟืองตรงนั้นเนี่ยจะมีอัตราคีที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความแรงคีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดยอัตราคีที่ได้รับจากเอฟเฟกต์เนี่ยจะซ้อนทับกับอัตราคีที่ได้จากเอฟเฟกต์ประเภทเดียวกัน หรือทำให้หรือปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดจาก critical นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยที่บวก critical ให้กับเบอร์เจียนเอ่อให้กับเอ่อให้กับพวกมะเฟืองอะไรเงี้ยมันจะซ้อนทับกันนั่นเอง หมายความว่า ซี สอง ของนาฮิดะเนี่ยก็สามารถทำงานซ้อนทับกับนี้ได้เช่นกัน พูดง่ายๆคือมันจะบวกกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของจรัสแสงนะครับ หรือว่าเป็น เอ่อน็อตคายสองตัวนะครับ ขึ้นไปนะ สำหรับทีม lauma นั่นเอง มันจะทำให้ความเสียหายปฏิกิริยางอกเงยจันทราของตัวละคร ใกล้เคียงทั้งหมดสร้างอัตราคีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ความแรงคีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วในส่วนของตัว lauma เนี่ย ตัวไฮเอ่อตัวลูน่าบูมเนี่ยที่เกิดจากปฏิกิริยาเนี่ยไม่ได้มี damage ไม่ได้มี damage นะครับ คือเราจะที่เราจะเห็นได้ว่าตัวตรงเนี้ย สำหรับตัว lauma เองเนี่ยมันจะส่งผลอยู่ที่ skill E ค้างนั่นเอง ซึ่ง skill E ค้างเนี่ยมันจะทำความเสียหายเป็นลูน่าบูมแต่มันไม่ใช่ปฏิกิริยาลูน่าบูมนะครับทุกคนมันคือความเสียหายลูน่าบูมนะ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ <laughs> คือปฏิกิริยาลูน่าบูมเนี่ยมันจะทำให้เกิดมะเฟือง แต่ความเสียหายลูน่าบูมเนี่ยมันคือความเสียหายที่เกิดจาก skill ธาตุค้างของตัว lauma เองนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของการอัพ skill เนี่ยเราจะอัพ skill ธาตุก่อนแล้วค่อยอัพ ulti นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับในส่วนของ skill ต่างๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของตัวละครกันดีกว่านะครับไปเลย ในส่วนของอาวุธนะครับแนะนำที่สุดก็คือประจำตัวนะครับแล้วก็ แนะนำอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นอาวุธต่างๆเนี่ยที่เป็นอาวุธห้าดาวเนี่ยที่มีการให้ อี เอ็ม เนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยใครมีขาดอะไรเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยอาวุธสี่ดาวที่มันเป็นชำนาญธาตุเนี่ยก็มีให้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธแซกหรือว่าอาวุธกิจกรรมในรอบนี้นะครับก็คือเป็นพินตรงนี้นั่นเองนะครับก็คือมีการให้ ฟื้นฟูนะครับหลังจากที่เรา ทำตามเงื่อนไขของมันเนี่ยก็จะเป็นการให้ อี เอ็ม ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้ฟื้นฟูเนี่ยมันก็จะดีมากๆเนาะซึ่งในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆที่อาวุธเนี่ยให้เนี่ยเรียกได้ว่าใช้งาน ได้ใช้งานทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็อาวุธประจำตัวเนี่ยมีเอฟเฟกต์ยังไงนะครับก็คือเป็นเอฟเฟกต์คร่าวๆนะครับผมขอพูดกันเป็นคร่าวๆนะครับก็คือมันจะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ย ทำให้ความเสียหาย เมื่อผู้เสียเมื่อผู้สวมใส่เนี่ย ทำความเสียหายที่เกี่ยวกับน้ำและไม้เนี่ยก็จะได้ก็จะทำให้ได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและหลังจากที่ ถ้าเกิดทำให้เกิดเป็นลูน่าบูมเนี่ยก็จะได้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยสอง buff เนี่ยถ้าเกิดสอง buff เนี่ยจะจะทำงานพร้อมกันนะครับเมื่อสองแล้วเนี่ยทำงานพร้อมกันมันจะทำให้ปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับมะเฟืองต่างๆเนี่ยเพิ่มความเสียหายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับส่วนการ การ buff ทีมเนี่ยมันมัน buff ปฏิกิริยาที่ได้ได้ว่าตัวเนี่ยได้ใช้งานทั้งหมดเลยนะครับเพราะมันคืออาวุธประจำตัวนะเพราะฉะนั้นมันต้องดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ โอเคถัดไปดีกว่านะครับ ในส่วนของ artifact กันบ้างนะครับก็คือเป็นแนะนำที่สุดของผมนะก็คือเป็นเซตกิราดีนนั่นเองนะครับโดยชุดเกตโดยเซตกิราดีนเนี่ยสองเซตจะให้จำนวนธาตุนะครับแล้วก็เซตสี่เนี่ย หลังจากที่เราเกิดปฏิกิริยาเนี่ยก็จะทำให้ได้รับ buff ต่างๆตามจำนวนธาตุต่างๆในทีมนั่นเองครับธาตุต่างเนี่ยก็จะได้ อี เอ็ม หกสิบ ต่อตัวละครนั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดธาตุเหมือนก็จะได้ เอ ที เค นั่นเองซึ่งถ้าเกิดเราใส่ธาตุต่างเนี่ยสมมติถ้าเราเล่น Hyper Bloom เนี่ยก็จะมีสมมตินะสมมติจะมีธาตุไม้สองตัวนะทีมของผมก็จะเป็นโคโคมิไนฮิดะ เอ่อ lauma แล้วก็ เอ่อแล้วก็ชิโนบุอย่างเงี้ยมันก็จะมีธาตุต่างสองธาตุนั่นเองครับก็จะเป็นการซ้อนกันนะครับก็คือเป็นได้ อี เอ็ม ห้าสิบ หน่วยก็สองตัวนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยหน่วยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเซตแรกนะฮะก็คือเป็นเซตกิลดีม นั่นเองนะครับแล้วเซตต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Deepwood Memory ซึ่งแต่จริงๆอ่ะ Deepwood Memory นะสามารถให้คนอื่นในทีมใส่ใส่ได้นะแล้วก็ lauma ก็ไปใส่เซตอื่นแทนอย่างเช่นทีมทีมที่ผมได้ยกตัวอย่างเมื่อกี้ ก็คือให้นาฮิดะเป็นคนใส่ตรงนี้ก็ได้นั่นเองนะครับโดยเซตสองเซตเนี่ยก็จะเป็นการให้ โบนัสไม้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ หลังจากที่ skill ธาตุหรือธาตุไม้ตายถูกศัตรูเนี่ยจะทำให้ต้านทานไม้ลดลงอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเอ้ยลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบ เยอะเกินนะครับ ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับก็คือเป็นเซตของ Nod-Krai เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ สองเซตเนี่ยก็จะให้ฟื้นฟูนะครับ โดยเซตสี่เนี่ยก็หลังจากที่เราสร้างความเสียหายธาตุโดนศัตรูเนี่ยก็จะให้ buff อี เอ็ม ทั้งทีมนะครับ โดยตามลัคนาจันทร์นั่นเองนะครับ แย้มแสงเนี่ยให้ หกสิบ ส่วนจรัสแสงเนี่ยให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นการ buff ทั้งทีมนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ ถ้าเกิดเป็นทีมที่มันเล่นกับมะเฟืองอยู่แล้วเนี่ย ก็มันก็จะเน้น อี เอ็ม อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะ ซึ่งมันจะมีการ buff ความเสียหายที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาจันทราด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น buff เสริมนะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ในส่วนของเซตเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นปฏิกิริยาลูน่าเนี่ย อะไรตรงเนี้ย เป็นเซตที่ค่อนข้างแนะนำนะครับ นอกจากจะแจก อี เอ็ม ทั้งทีมเนี่ย ยังจะมี buff ความเสียหายที่เกิดจากลูน่าด้วยนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเซต artifact นั่นเองนะครับ artifact ต่างๆเนี่ย เราจะใส่ส่วนต่างๆเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือเป็นถ้วยนะครับ สามารถใส่ได้ทั้ง อี เอ็ม และ อี อาร์ เลยนะครับ ตามเหลือตามขานะ แล้วก็เป็นถ้วยเนี่ย ใส่ได้ทั้ง อี เอ็ม หรือโบนัสไม้นั่นเองนะครับ หมวกเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้ง อี เอ็ม คีเน็ตหรือคี damage ก็ได้ตามสะดวกเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครตัวเนี้ยมันเล่นได้หลากหลายมากๆ ถ้าเกิดเราเล่นไปสาย อี เอ็ม เนี่ยก็จะเป็นการ buff ปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับ buff ปฏิกิริยาลูน่าบูมนั่นเองนะครับ เอ่อจริงๆมันก็คือมะเฟืองเป็นพิเศษนะ แต่ถ้าเกิดเราเน้นความเสียหายที่เกิดจากตัวละครส่วนตัวเนี่ย ก็เป็นความเสียหายลูน่าบูมนะฮะ มันดูซ้อนนะ <laughs> มันดูย้ำมันดูซ้ำซ้อนนะครับ คือปฏิกิริยา เอ่อ ปฏิกิริยาลูน่าบูมเนี่ย มันก็ มันก็จะเป็นการ E ตาม อี เอ็ม นะครับ แล้วก็มีคีของมันนะ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดเป็น เอ่อ เราปั้นเป็นสายแบบ damage เนี่ย ก็จะทำให้ปฏิกิริยา ไม่ ไม่ดิ มันจะทำให้ความเสียหายลูน่าบูมที่เกิดจากการชาร์จ ของ skill E เนี่ยแรงขึ้นนั่นเอง โดย stat ต่างๆที่เราแนะนำที่สุดนะครับ ก็คือเป็น เอ่อ อี เอ็ม เนี่ย หนึ่งพัน ขึ้นไป อี อาร์ เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับผม ในส่วนของ stat ก็มีประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของทีมต่างๆของตัวละครตัวนี้นะครับ แนะนำที่สุดก็คือเป็นทีมที่มันเกี่ยวกับมะเฟืองนะ ซึ่งเล่นง่ายที่สุดนะครับ ก็คือทีมบูมกับไฮเปอร์บูมนั่นเอง โดยตัวละครต่างๆที่ผมยกตัวอย่างก็มีประมาณนี้นะครับ แต่เอาจริงอ่ะเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ตามเหลือตามขาดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของทีมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากตัวมันเล่นกับมะเฟือง จริงๆมันสามารถเล่นกับอย่างอื่นได้นะ ตามความเหมาะสมนะ แต่ส่วนตัวเราก็ตัวละครมันออกแบบมาเป็นแบบเนี้ย เราก็เล่นแบบที่ตัวละครตัวนี้ทำได้ดีที่สุดน่าจะดีกว่า แต่เอาจริงมันก็สามารถเล่นแหวกได้นะ อย่างเช่นเราอยากเล่นตามต้องการอ่ะ ซึ่งเกมนี้มันอิสระนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นตามรูปแบบนี้ก็ได้นะ แต่รูปแบบตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบที่ตัวละครออกมา แล้วเล่นได้อย่างเหมาะสมที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจริงๆเราก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้ก็ได้ แต่ก็เพื่อ มันเป็นที่แนะนำอะเนาะ เราก็ต้องพูดสิ่งที่ตัวละครเนี่ยทำได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของทีมนะ จริงๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ โอเค มันรู้สึกว่าผมพูดซ้ำซ้อนไปเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของทีมนะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay หรือว่าการวน rotation กันดีกว่านะครับ ว่า มีการเล่นยังไงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผมในส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นการวน rotation ของทีมนี้นั่นเองนะครับ เป็นทีม Hyper Bloom นะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเป็นสองทีม
はびこりなさい。や。
อยากลองเล่นอย่างอื่นบ้างนะครับ อันนี้แล้วก็แปะไม้นะครับรอมันตั้งตัวนะ แล้วเราก็แปะน้ำนะครับ ตอนนี้เรากด ulti ก่อนนะ
祈ろう。
แล้วกด skill อีค้างนะ ซึ่งก็ damage ก็ไม่มี <laughs> แล้วกด
知識を
ulti นะครับ แล้วเราก็
深海の加護。
เข้าโขบโคโคมินะแล้วก็ตี จริงการ rotation ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เราก็แค่ set up แบบตามความเหมาะสมได้เลยนะ
ご助力を。覚えたわよ。
ในกรณีของ lauma เนี่ยให้เรากด ulti ก่อนนะ เพราะว่ามันจะมี buff ของ ulti นะครับ
これこそが知恵の伝道。
นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ในส่วนของทีม Hyper Bloom นะครับ ชิโนบุ ถือว่าเป็นแบบค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมฟรีของทีม Hyper Bloom กันดีกว่านะ ว่าจะใส่อะไรกันบ้างนะ ไปเลย นี่นะฮะ ก็จะเป็นทีมฟรีในส่วนของตัว lauma นั่นเองนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นทีม Hyper Bloom เหมือนเดิมนะ แต่เราใส่เหยาๆเป็นตัวฮิวนะครับ แล้วก็ใส่เป็นซิงชิวนะครับ เป็นตัวแปะไม้นะ
ユエー
เป็นแปะน้ำโอเคตอนนี้นะ
出番だよ。
แล้วก็แบบนี้ ตอนนี้เราไม่ยังไม่มี ulti นะครับ แล้วก็เนี่ยเสกมาเฟืองก่อนนะครับ แล้วก็สลับ Hyper Bloom มานะฮะ ตอนนี้เราได้กด ulti แล้วนะครับ ตอนนี้เห็นได้ว่าแบบอันนี้เต็มแล้วนะครับ เราก็กดนี่นะฮะ ก็จะมี damage เสริมนะ ตอนนี้เราก็ใช้ ulti กันไว้ได้นะ เป็น lauma ก็ได้นะ เพราะว่า lauma สามารถแปะไม้ได้นะ ในจากการโจมตีปกตินะครับ ตัวนี้รู้สึกมันจะต้องการธาตุไฟฟ้านะสำหรับมอน
怖くない。
โอเค ประมาณนี้นะครับ การ rotation นะไม่มีอะไรมากมายนะครับนะพยายามที่จะจริงๆอ่ะเราควรจะกด ulti ก่อนนะครับ เพราะว่า ulti เนี่ยมันมีส่วนของการปรับปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับมะเฟืองนะ โอเค ประมาณนี้นะครับทีมฟรี โอเคครับผม นี่นะก็จะเป็นทีมตัวอย่างของทีม Nod-Krai นะ แต่ว่าเป็น Hyper Bloom นะครับ โดยที่เราใส่ไอโนมาในทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของ buff จากแสงนะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ เป็น buff โบนัสทีมครับ อยู่อย่างนี้เลยนะครับ เป็น buff พิเศษของสำหรับ Nod-Krai นะครับ โดยที่จรัสแสง โดยที่ buff จรัสแสงของตัว lauma เนี่ย ก็คือตรงนี้นะฮะ ก็จะบวกความเสียหายร่องเงยจันทรานะครับ อัตราคี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นความแรงคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะทำเฉพาะความเสียหายที่มันเกิดจากม่องเงยจันทราหรือว่าเป็นดูหน้าบูมเอง ซึ่งดูหน้าบูมของของตัว lauma เนี่ยจะอยู่ที่ E อ่าอาลินพัน อีคาเออเออพูดยาก โอเค เรามาลองดูดูนะว่าอันนี้เป็นทีมฟรีนะ เรามาลองมาดูกันเนี้ยตอนนี้เราก็ set up อย่างนี้เลยนะครับ
遊びの時間だよ。
แล้วเราก็ใช้ lauma กด ulti เลย ซึ่งตอนนี้เราก็จะใช้เจน เอ่อมะเฟืองก่อน แล้วเราค่อยเอาตัวนี้มาตี อ่ะแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะ รอ E กลับมา cooldown อีกรอบหนึ่งนะครับ รู้สึกเหมือนมันจะหายไปก่อน
清風の祝福。
นี่ฮะ ซึ่งลูน่า ซึ่งความเสียหายลูน่าบูมมันจะอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะที่มันเป็นชาร์ตีเมื่อกี้ ไม่ใช่ชาร์ตี มันเป็น E ค้างเมื่อกี้
草月よ、永遠なる。や
เรื่องนี้เราจะเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามันโผล่อีกรอบหนึ่งนะครับ
怖くない。怖
โอเคเราลองดูนะ นี่ฮะ ซึ่งก็เป็นความเสียหายที่ค่อนข้างแรงนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร มัน คือความเสียหายของ ลูน่าบูมเนี่ย มันจะเกิดจากแค่จุดๆนี้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเราแบบแบบ มันเหมือน มันเหมือนจะทำมาในรูปแบบ buff มากกว่านะ เออทุกคนคิดว่ายังไง เออ สรุปจบนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าตัวถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่ดูมีอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย แต่โดยรวมแล้วก็เป็นตัวละครที่เข้าใจค่อนข้างง่ายเลยครับ โดยตอนเนี้ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเฉยๆนะครับ ที่ผมชอบดีไซน์ของตัวละครนี้มากๆนะครับ แต่สำหรับผมก็ไม่ถึงขั้นผิดหวังนะ โดยผมมีความคิดเดียวกันกับอีเนฟ่าก็คือต้องรอดูตัวละครที่มาเล่นด้วยกันก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนของอีเนฟ่านี่ก็คือมันจะมีตัวฟินนะที่มันมันน่าจะเอามาเล่นด้วยกันนะครับ ซึ่งในกรณีของ lauma นี่ก็น่าจะเป็นนีเฟอร์นะครับที่น่าจะมาเล่นด้วยกันนะครับ หรือ อาจจะเป็นตัวละครนอตคายอื่นๆที่มีการเล่น mechanic ที่มันคล้ายๆกันเนี่ยอาจจะต้องด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวช่วงแพ็คเอ่อ patch ต้นๆด้วย มันอาจจะรอมีโอกาสที่จะเติบโตนะครับ เพราะมันออกมาในรูปแบบของตัว sup นะ ซึ่งก็ รอดูนะฮะ โดยรวมเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนจะเป็นตัวละครที่มันออกมาแบบเหมือนแพ็คคู่อะ เราถ้าถ้าเราสังเกตจากธาตุอะมันก็จะเป็น อีเนฟ่าแล้วก็ฟิน lauma นีเฟอร์อย่างเงี้ยมันอาจจะเล่นด้วยกันก็ได้นะครับ เนาะซึ่งซึ่งถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดกรณีของนีเฟอร์มันตรงกับ lauma มันก็จะเป็นกรณีของการที่มัน เอ่อกรณีของการที่มันเล่นกับฟินนะครับในส่วนของอินเนฟ่า ซึ่งเอาจริงอ่ะมันมีโอกาสที่จะเล่นอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น mechanic ใหม่ช่วงต้นนะการที่เราออกตัว sup มาที่เป็น mechanic ใหม่อ่ะมันไม่น่าไม่น่าพ้นนะครับที่จะเป็นแบบ ที่จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรที่จะเป็นตัว damage ที่เล่น mechanic นั้นนะ ซึ่งในส่วนตัวผมก็มีความคิดประมาณนี้แหละ ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว lauma นะก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว lauma เนี่ยถือว่าค่อนข้างยาวมากนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายขอให้ไม่หลุด rate นะ